สำหรับในบทนี้นะครับเราจะศึกษาเรื่องคุณสมบัติทางไฟฟ้านะครับ ของเอ่อสสารต่างๆแล้วก็ฟิสิกส์เกี่ยวกับประจุไฟฟ้านะครับแล้วก็ วงจรไฟฟ้าแบบ ง่ายๆนะครับโดยที่เราจะเริ่มจาก การศึกษาเกี่ยวกับแรงระหว่างประจุก่อนนะครับ ในธรรมชาตินะครับจะมีประจุไฟฟ้าอยู่สองประเภทนะครับนั่นก็คือประเภทที่เป็นบวกกับลบนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราเขียนประจุไฟฟ้านะครับเราจะใช้ตัว Q นะครับ ในการแทนประจุอย่างเช่นอันนี้เราอาจจะมี ประจุไฟฟ้านะครับที่บอกว่ามี ขนาดเป็นบวกนะครับแล้วก็ Q โดยที่เราอาจจะเขียนหนึ่ง ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันแตกต่างกับประจุอีกประเภทหนึ่ง อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราจะลองให้ประจุทั้งสองนะครับมี ขั้วเหมือนกันก่อนนั่นคือขั้วบวกนะครับประจุบวกทั้งคู่ เอ่อประจุไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่ขั้วมันเหมือนกันนะครับมันจะผลักกัน เวลาที่ขั้วมันแตกต่างกันมันจะดูดกันนะครับเวลาที่ ประจุไฟฟ้าผลักกันนะครับ มันหมายความว่าที่ประจุ คิว หนึ่ง นะครับจะมีแรงที่กระทำต่อประจุ คิว หนึ่ง ชี้ออก นะครับ ทิศทางเนี่ย เราอ้างอิงจากเส้นนะครับที่ลากเชื่อมระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง แรงที่ผลักประจุ คิว หนึ่ง ออกนะครับก็จะชี้ ทิศที่อยู่ในแนวเดียวกับเส้นป่าตรงนี้นะครับแต่ว่าจะชี้ออกจากกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะเขียนเป็นแรง F นะครับแล้วก็จะเขียนห้อยหนึ่ง สอง อันนี้จะคล้ายๆกับตอนที่เราพูดถึงเรื่องกฎข้อที่สามนะครับในบทโมเมนตัมนะครับ เอฟ หนึ่ง สอง เนี่ยเป็น F ที่กระทำต่อประจุ คิว หนึ่ง อันเนื่องมาจาก คิว สอง นะครับ ทีนี้ตามกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับมันก็จะมีแรง ปฏิกิริยาซึ่งจะเป็นแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สอง อันนี้ เราก็จะเขียนเป็น เอฟ สอง หนึ่ง นะครับนั่นก็คือแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สอง อันเนื่องมาจากประจุ คิว หนึ่ง นะครับอันนี้ประจุสองอันนี้ผลักกันนะครับเพราะนั้นแรงก็จะชี้ ออกจากกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นลบทั้งคู่เนี่ยก็จะผลักกันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเรามีประจุ นะครับที่มีขั้วต่างกันอย่างเช่นตรงนี้เป็นลบ แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะเป็นตัวอย่างให้ไม่ได้อยู่ในแนวราบนะครับอย่างเช่น คิว สอง อาจจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ คิว สอง เป็นบวก สองอันนี้ประจุตรงกันข้าม ขั้วตรงกันข้ามกันนะครับนั่นก็คืออันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกเพราะฉะนั้น ประจุสองอันนี้ก็จะดูดเข้าหากันนะเพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง สอง ในกรณีนี้นะครับก็จะชี้ในแนวนี้ นะครับก็ชี้ตามแนวเส้นประเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าคราวนี้มันดูดกันเพราะฉะนั้นแรงที่กระทำต่อประจุทั้งคู่เนี่ยก็จะชี้เข้าหากันอย่างนี้ ทีนี้ ขนาดของแรงนะครับอันนี้เป็นทิศทางของแรงซึ่งเราก็ รู้ได้จากการดูขั้วของประจุ นะครับแต่ว่าขนาดของแรงเนี่ยขนาดของแรงขึ้นกับอะไรบ้างขนาดของแรงนะครับขึ้นอยู่กับ ปัจจัย สองสามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือขึ้นอยู่กับว่าประจุห่างกันมากหรือน้อยนะครับสมมติว่าเราให้ ประจุทั้งสองอันนี้นะครับ อยู่ห่างกันด้วยระยะ R ระยะห่าง R เราสามารถเขียนกฎของคูลอมนะครับนั่นก็คือ กฎที่บอกถึง ขนาดของแรงระหว่างประจุนะครับ กฎของคูลอมบอกว่า ขนาดของแรงนะครับที่กระทำต่อประจุทั้งสองเนี่ย เอฟ สอง หนึ่ง จะมีขนาดเท่ากับ เอฟ หนึ่ง สอง ซึ่งอันนี้ก็ไม่แปลกอะไรนะครับเพราะว่าตามกฎข้อที่สามของนิวตันแรง เอฟ หนึ่ง สอง กับ สอง หนึ่ง เนี่ย ก็เป็นแรงที่เป็นคู่ กริยาปฏิกิริยากันอยู่แล้วเพราะนั้นเรารู้ว่าขนาดของแรงก็ควรจะเท่ากัน แต่ว่าอันนี้นะครับจะมีขนาดเท่ากับ ค่าคงที่ นะครับซึ่งเราจะเรียกเป็นค่า k นะครับแล้วก็คูณกับขนาดของประจุ ทั้งสองอันนะครับ คิว หนึ่ง และ คิว สอง แล้วก็หารด้วย ระยะทาง ระหว่างประจุนะครับยกกำลังสองอันนี้เรียกว่าเป็นอันนี้เรียกว่าเป็นกฎของคูลอมนะครับแรงอันนี้บางทีก็จะเรียกว่าเป็นแรงคูลอมซึ่งก็คือแรงไฟฟ้านะครับระหว่างประจุ ทีนี้จะมาดู ตัวแปรตรงนี้นิดนึงนะครับ Q เนี่ย Q นี่เป็นขนาดของประจุ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับก็เป็นได้ทั้งบวกและทั้งลบ หน่วยที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยคูลอมนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ตัวย่อ ที่เป็น C ใหญ่นะครับในการเขียน อย่างเช่นประจุของอิเล็กตรอนนะครับ Q ของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเนี่ยมีประจุลบนะครับก็จะเป็น Q เท่ากับลบ หนึ่งจุดหก นะครับคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า โดยประมาณนะครับ คูลอม ถ้าเกิดเป็นโปรตอนนะครับก็จะเป็นบวก ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลัง ลบสิบเก้า คูลอม นะครับจริงๆในธรรมชาติเนี่ยอนุภาคมูลฐานที่มีประจุนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นแค่อิเล็กตรอนแล้วก็โปรตอน นะครับที่เราคุ้นเคยกัน อย่างนิวตรอนเนี่ยก็จะเป็นอนุภาคที่ไม่มีประจุนะครับ แล้วประจุไฟฟ้าที่เราพบเจอในธรรมชาตินะครับส่วนมากก็จะเป็นจำนวนเท่าของประจุอิเล็กตรอนเพราะว่าเวลาที่วัตถุนะครับมีประจุเป็นบวกเนี่ยก็จะเกิดจากการสูญเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวสองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าวัตถุมีประจุเป็นลบ ก็เกิดมาจากการได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มจากที่มันมีอยู่ นะเพราะนั้น <coughs> ตัวประจุไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเท่าของเลขนี้นะครับ เพราะนั้นบางทีเลข หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าเนี่ย เราอาจจะใช้ตัว e แทนนะครับ ซึ่ง e เนี่ยย่อมาจากภาษาอังกฤษคือ elementary charge นะครับนั่นก็คือประจุมูลฐาน ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ นะครับ เอ่อเราจะตกลงกันว่าค่า e นะครับที่เราใช้เป็นประจุมูลฐานเนี่ย จะเป็นแค่ตัวเลข หนึ่งจุดหก นะครับจะไม่มีเครื่องหมายลบติดอยู่เพราะบางทีเราอาจจะเขียนว่า คิดว่า e เนี่ยแทนคำว่าอิเล็กตรอนจริงๆไม่ใช่นะครับ e แทน คำว่า ประจุมูลฐาน นะเพราะนั้นประจุของอิเล็กตรอนเนี่ย เราจะเรียกว่ามีประจุเท่ากับลบ e นะครับ ส่วนประจุของโปรตอนเนี่ยจะมีประจุเท่ากับ e นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียน e เนี่ยให้เข้าใจว่ามันไม่มีเครื่องหมายลบซ่อนอยู่ข้างในนะครับมันแค่เป็นตัวเลขที่เป็นขนาดของประจุเฉยๆ หนึ่งจุดหก นะครับคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า ทีนี้ในปัญหาบางทีนะครับเราอาจจะไม่ได้พูดถึงอิเล็กตรอนโปรตอนอย่างเช่นเราพูดถึง วัตถุที่มีประจุนะครับเราก็จะบอกเลยว่าวัตถุนั้นมีประจุเท่าไหร่อย่างเช่นหนึ่งคูลอมบ์สองคูลอมบ์ หรือว่าห้ามิลลิคูลอมบ์หรือว่าสิบไมโครคูลอมบ์อะไรก็ว่าไปนะครับคูลอมบ์ก็จะใช้เป็นหน่วยในการบอกว่าเรามีขนาดของประจุ เท่าไหร่นะครับ R ตรงนี้ก็เป็นระยะห่างเฉยๆก็ในหน่วยเป็นเมตรนะครับส่วนค่า K ตรงนี้นะครับค่า K ตรงนี้เป็นค่าคงที่ บางทีจะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็มีค่าอยู่ที่ประมาณเก้าคูณสิบยกกำลังเก้า นะครับ ส่วนหน่วย K ต้องคูณกับประจุสองอันหารด้วยระยะทางกำลังสองนะครับถึงจะได้นิวตันเพราะฉะนั้นหน่วยของ K ก็คือนิวตัน เมตรกำลังสองนะครับหารด้วยคูลอมบ์กำลังสอง นะเป็นค่าคงที่ทางไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็เป็นกฎของคูลอมบ์นะครับที่เอาไว้บอกถึงขนาดของแรงที่กระทำระหว่างประจุ สองตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีประจุมากกว่าสองตัวนะครับเราจะทำยังไง ถ้าเกิดเรามีประจุมากกว่าสองตัวเราก็คิดแรงที่เกิดขึ้น กับประจุใดประจุหนึ่งนะครับโดยที่คิดทีละคู่นะครับอย่างเช่นเรามีระบบที่มีประจุ คิว หนึ่ง ที่เป็นบวก แล้วก็สมมติว่าให้ คิว สอง ก็เป็นบวกเหมือนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ คิว สาม สมมติว่าให้เป็นลบนะครับ โดยที่ คิว หนึ่ง ห่างจาก คิว สอง นะครับ เป็นระยะทาง อาร์ หนึ่ง แล้วก็ให้ คิว สาม ห่างจาก คิว สอง นะครับ เป็นระยะทาง อาร์ สอง นะครับ อย่างนี้ เราจะหาแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สอง ได้ยังไงนะครับ เราก็ทำทีละคู่นะครับ อย่างที่บอกก็คือดูก่อนว่า คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เลือกคู่นี้มาก่อนนะฮะ อันนี้ประจุมันเหมือนกันใช่ไหมครับ นั่นคือประจุบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะผลักกัน แสดงว่าถ้าเกิดเราลากเส้นนะครับ เส้นปะตามแนวที่เชื่อมระหว่างประจุ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เนี่ย แรงที่กระทำต่อ คิว สอง อันเนื่องมาจาก คิว หนึ่ง ก็จะชี้ไปทางนี้ เพราะนั้นอันนี้ก็คือ เอฟ สอง หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง หนึ่ง เพราะว่าเป็น F ที่กระทำต่อ คิว สอง นะครับ อันเนื่องมาจาก คิว หนึ่ง แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามีประจุ คิว สาม ด้วย เพราะนั้นเราก็ต้องไปคิดคู่นี้ต่อ คิว สาม กับ คิว สอง เนี่ย อันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวก เพราะนั้นมันก็จะดูดเข้าหากัน มันถ้าเกิดเราลากเส้นนะครับ ที่เชื่อมระหว่าง คิว สาม กับ คิว สอง เนี่ย เราจะได้ว่าแรงที่กระทำต่อ คิว สอง อันเนื่องมาจาก คิว สาม ซึ่งเราเขียนได้ว่าเป็น เอฟ สอง สาม นะครับ ก็จะชี้ทิศทางอย่างนี้ แรงทั้งหมดที่กระทำต่อ คิว สอง นะครับ ก็คือเอา เอฟ สอง สาม บวกกับ เอฟ สอง หนึ่ง รวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ เราก็จะได้แรงลัพธ์นะครับ รวมกันแบบเวกเตอร์ ชี้ประมาณทิศทางลงมาอย่างนี้นะครับ F ที่กระทำต่อ สอง นะครับ ก็มาจาก F สอง หนึ่ง บวกกับ F สอง สาม นะครับ ได้อย่างนี้ออกมา ส่วนขนาดของ เอฟ สอง หนึ่ง ก็ใช้กฎคูลอมนะครับ โดยที่ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง กำลังสอง ขนาดของ เอฟ สอง สาม นะครับ ก็คือใช้กฎคูลอมโดยที่เป็น คิว สาม คิว สอง แล้วก็หารด้วย อาร์ สอง ยกกำลังสอง นะครับ ก็บวกกันแบบเวกเตอร์นะครับ อันนี้อย่าลืมว่าแรงเป็นเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่บวกกันเนี่ย เราต้องดูทิศทางด้วย ถ้าเกิดเรามีระบบที่มีประจุมากกว่า สาม อันนะครับ ก็คิดทีละคู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันในการหาแรงที่กระทำต่อประจุครับ